วันนี้ผมจะมารีวิว อี พี อ่าน่าจะเป็น อี พี สาม หรือ อี พี สอง เนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการแต่งสีรอยสกรูนะครับ ทั้งหมดเป็นพันตัวเลยครับ คุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกท่าน เป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกบวกไม้สักทองแก่เกรด เอ เอ งานคุณภาพเกรดพรีเมียม คุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานคุณภาพก็นึกถึง WP Furniture เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะนี่ติดบัวแล้วนะครับ ใต้ฐานพระก็ติดบัวแล้วนะครับอันนี้เราทำการแต่งสีรอยสกรูนะโครงข้างล่างก็เป็นสักทองแท้ เดี๋ยวผมจะรีวิวช้าๆ อย่างละเอียดให้คุณลูกค้าดูนะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะทาสีของเดนมาร์กโดยเทคโนโลยีเฉพาะทางจาก WP Furniture นะครับ สีนี้คือจะไม่ร่อนนะครับ ต่อไปรีโนเวทก็ไม่มีปัญหาไม่ร่อนเป็นพลาสติกนะครับ สีนำเข้านะครับจากเดนมาร์กนะครับ แต่งรอยสกรูนะครับ ที่เหตุผลที่ยึดสกรูเพราะว่าจะได้ไม่โอโก่งแอ่นงออย่างเงี้ยครับมันจะแน่นแล้วก็เหยียบมานิดตึ๊บเลยนะครับ นี่ครับ งดงามจากภายในสู่ภายนอกเรามาให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยแต่งไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย เนียบกริบ งดงามจากภายในสู่ภายนอกนะครับ เราไปกันช้าๆเลยนะครับคุณลูกค้าทุกท่าน ก็จะมีการ เก็บงานอีกนะครับเราต้องใช้ความละเอียดอ่อนนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย หลายขั้นตอนมากงดงามจากภายในสู่ภายนอกโครงก็เป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปี เพราะว่าปลวกไม่กินมอดไม่กินไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ในกาวไม่มีสารเคมีนะครับเพราะว่ามันสักทองแก่ ปลวกไม่กินมอดไม่กินอยู่แล้ว แล้วก็ไม้นี่ไม่มีกระพี้ไม่มีไส้ไม่มีรูไม่มีตานะเป็นสักทองแก่เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปี เกรด เอ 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 นะครับ ต้องใช้ช่างเฉพาะทางนะครับมีแผนกช่างไม้ช่างสีช่างขัด ใช้ช่างมีความชำนาญเฉพาะเนี่ยเดี๋ยวรอยสกรูนี่ก็จะหายไปนะครับ เราให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปดูตรงฐานองค์พระนะครับ งานจะตอบโจทย์สเปคคุณลูกค้าต้องการงานพรีเมียมอยู่ได้ตลอดนะครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับเป็นมรดกจากรุ่นสู่รุ่นได้เลยนะครับและเป็นไม้มงคลไม้แห่งโชคลาภครับ สักทองแก่ก็เหมือนมะพร้าวแก่ทุเรียนแก่นะครับ ไม้จะมีความสตรองมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็โดยช่างเฉพาะทางจาก WP Furniture นะครับ เราทำแต่สักทองแก่อย่างเดียวเราทำแต่รับทำ built-in ตกแต่งภายในด้วยสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ย ดูความละเอียดของงานนะครับ กริบจริงๆนะ ไม่กริบไม่เนียบเราไม่ทำนะครับต้องงดงามจากภายในสู่ภายนอกนะครับ งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับเห็นไหมครับ กริบมากเดี๋ยวจะเก็บรอยพวกนี้ ไม่ให้เห็นเลยครับเก็บหมดเลยครับงานคุณภาพจริงๆถ้ามันไม่ดี เราไม่ทำครับไม้ดีงานเนี้ยบงดงามจากภายในสู่ภายนอกนะครับ เห็นไหมครับ ปิดหนังสือพิมพ์ กระดาษกาวอย่างดีนะครับ เดี๋ยวจะเก็บงานอีกทีนึงรายละเอียดค่อนข้างเยอะฮะ งานที่มีความประณีตละเอียดครับ เสร็จแล้วจะออกมาเป็นสีเหมือนบัวเนี่ยครับ ต้องใช้ระยะเวลาครับ มาดูจุดที่แต่งแล้วแล้วเดี๋ยวทาก็จะสวยเนียนกริบอย่างเงี้ยครับ ต้องใช้เวลานะครับ จะได้ไม่ได้เลยเพราะว่า งดงามงานเฟอร์เราทำละเอียดยังไงงานพื้นก็ละเอียดอย่างนั้นนะครับ งานจะตอบโจทย์สเปคที่ลูกค้าต้องการงานพรีเมียมนะครับ ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดค่ะเป็นไม้มงคลค่ะเป็นสักทองสีธรรมชาติเส้นขาวนะคะ มีจะทา A สองรอบ B สี่รอบนะคะ คลิปครับยังไงผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาให้ลองดูบัวนี่นะครับ เนี่ยฮะละเอียดดูปากไม้ดูอะไรนะจะเก็บกริปมากเลยนะครับ เห็นไหมครับคุณพี่ สวยงามครับเดินนี่ตึ๊บ ตึ๊บมากมากเลยครับ ยังไงวันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ